ได้ไง challenge หรอ
เอา challenge challenge หาคนหาคนทำได้
เอ อเรา
ถ้าไม่ repair ก็อาจจะทำได้แหละ
อ่า
อืม
เออ
อ่าอ่ายังไงต่อ
ก็เลยอ่ะก็เลยก็ต้องยอมรับว่าเป็น fever
กูหนาวแล้วบันแอร์หนาวค่ะ
ก็ก็ต้องยอมรับว่า
ปิดแอร์ได้ไหมนะ
คือเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันเราไม่เป็นใดๆกันเนาะก็จะมีแบบคนแชร์แล้วก็มี challenge
ใช
อืม่
กัดอันนี้เกิดขึ้น
ใช่เออแล้วแล้วแล้วประเด็นที่เรารู้สึกไม่โอเคที่สุดก็คือ
อืม
มีคนมาด่าเราว่าเราแบบหาแสงอะไรอย่างเงี้ยนี่นะ
อ่า
แล้วจริงๆแล้วคือ
ไม่ไม่ได้หา
อืม
เออ
เออ ถ้าฉันจะหาฉันหากับบอบอดีกว่าอะไรอย่างงี้เออ
อืมเอาแสงที่ด
เอีอ
บอบอ
บอบอ
ไม่รู้เหมือนกัน
บิ๊กบิ๊ก
บีบี
อ๋อ บีบีเหรอ
บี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 
อ๋อแสงที่ด
เอี อ ถ้าฉันจะหาแสงกับเขานะ ฉันหากับบีบีดีกว่า
เออ
อืม
อืม ก็เลยเหมือนเขาก็โกรธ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 แล้วเขาก็พูดว่าอ๋อก็มาดิคะ
อ๋อ
ก็เลยย้อนกลับไปฟังเพลงจุดเริ่มต้นใหม่ว่าก็มาดีครับ
เขามาดิคะ คือเอาง่ายๆเราไม่ได้ด่าไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรเขาเลย แต่เราแค่บอกว่า
อืมครับ
คือคำว่าไอ้คำว่า
ครับผม
ไม่ถูกโฉลกมันไม่ใช่คำด่าใช่ไหมคะไม่ใช่คำด่าใช่ไหมอ่ะมันเป็นคำบอกกล่าวของเรา
อ่า
ความรู้สึกของเราใช่
ความรู้สึก
ถ้าด่าคือ
เอ
อืม
ถูกไหม
อ
อืมอ่าอืม
อ่า นี่คือคำด่าถูกต้องไหมเราไม่ได้ด่าเราแค่พูดว่า
อืม
ไม่ถูกโฉลก
อืม
มันก็ไม่ใช่คำหยาบแล้วมันก็ไม่ใช่คำด่า
อืม
เออ แต่เขาก็เอาเราไปแขวนไปด่าไปโจมตีจนเป็นไวรัล
ครับ
challenge
แล้ววันนี้จะได้ดูไหม
เดี๋ยวถามหน่อยตั้งตั้งตั้งแต่ทำ challenge มาเนาะเอาเราตัดตัดภาพมาที่ challenge เลยปังมากดังมาก challenge กัด
งานเข้าเยอะไหมตอนนี้
เออ
ตอนนี้ก็มีงานรีวิวเข้ามา
เอ อ
หรอ
จ้างได้ไหมสมมติจะจ้าง
จ้างได้สิค่ะ
จ้างแบบยาดมฟินแฮงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อุ๊ย ได้ ฉันเชื่อบอฉันกบ
พูดไทยพูดไทยเราเป็นคนดารา
โอ้ย
เราเป็นคนไทย
ฉันโอ้ยฉันขอโทษค่ะพอดีว่าแบบ
เราเป็นดารา
พอดีแบบแถวบ้านนะคะชอบพูดภาษาอีสานนะคะเลยแบบติดมา
เออซึมซับซึมซับ
อืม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 
ใช่แต่จริงๆเป็นคนไทยค่ะ
อืม
ก็เชื่อไหมแบบตั้งแต่ที่เขาอ่ะ สั่งให้เราอะก้ม
เออ
โอ้ยเหม็นมาก
ของไทยนั่นแหละ
ของใครของมัน
ก็รีวิวก็น้ำยาจะได้เข้าไง
อ๋อเออ
น้ำยารีวิวจะได้
เออน้ำยา
เออ
เข้าไง
แต่ว่าน้ำยามาไม่ถึงไง ก็เลยอยากดมก่อน
อ๋อ
อยากดมฟินแฮงก่อน
เออ อ๋อ
เออ
เพราะว่า
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งของไปที่
เออ
เออเลิศนะ
บ้านเลยจ้างเลย
มัน มันไม่ไหว มันพยายามแล้วเราก็อยากทำให้เขา ให้เขา ให้เขาแบบ เออ เขาจะได้แบบเลิกว่าเรา
กลุ่มข้อไปถามแค่บอกกลุ่มข้อเร็ว
คิดภาพกับพ่อยังไปคิด
เออ
เออ
กิน
มันกัดไม่ถึง
เออ
อืม
แต่กลิ่นมันถึง
อืม
เออ ทีเนี้ยไอ สบู่ล้างมันก็เข้าแล้วล่ะ
หรอ
ใช่เข้าแล้วล่ะ
จริงปะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าคุณได้งานสบู่ล้างหืม
ใช่
เลิศ
<laughs> ฉันเลิศไหมล่ะ
เฮ้ยฉันชอบ
คุณได้งานคุณได้เงินนะ
ใช่นะสิ
เดี๋ยวแล้วถ้า
แล้วฉันอ่ะฉันก็ได้งานคู่น้องมาเตลประมาณสิบกว่างาน
ใช่ไหมล่ะ
เอ
ใช่มูลค่าหลักหลายล้าน
อ
อืม ฉันก็ได้งานนะ
อืม
ยอดคนดูเพิ่มมากไหม
มากมากมาก
จากยอดไลฟ์ชาอยู่บ้านเฉยๆตอนนี้ไม่มีไม่มีข่าวเนาะตอนนี้จากคนเดิมมาคนคนกดไลค์เท่าไหร่
เออ
สามร้อย
สามร้อย
เออ
วันนี้คนกดไลค์เท่าไหร่
หมื่นอัพ
หรอ
เชื่อไหมว่าตอนแรกผู้ติดตามฉันแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ ตอนนี้แสนสี่จะแสนห้าแล้วนะ
เออ
โอ
เลิศวันวัน้สองวันเนี้ยนะคะ
ใช่
แบ่งมาสามสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
มันมันโพสไม่เห็นโพสผมเห็นโพสหนึ่งที่คุณแบบโพสว่าแบบ
ว่า
คุณหาแสงกับฝั่งที่มันมีคนติดตามเยอะๆเพื่อแบบผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือ
มันจริงใช่ไหม
นางโพสเองหรือเปล่าอันนี้โพสเองหรือเปล่า
เธอโพสเองนั่นแหละเรื่องอะไร
ใช่
ไม่คือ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 
อันนั้นอันนี้อันนั้น
ฉันเห็นคนนะแบบ อ่า ไปแขวนฉันเยอะ เยอะมากๆแต่ฉันก็ โบเคโบโคโมจมีอย่างระหว่างทางเอ้ยก็มีความสุขอยู่
เออ
เพ่งป่ะนี่
เพลงเออก็เลยโพสต์ว่าประมาณว่า
อืม
จริง ๆ แล้วอ่ะ เออ ตอนแรกมันจะมีโพสต์มาก่อนหน้านี้ว่าตอนแรกฉันไม่ได้เลือกข้าง
อืม
ฉันไม่ได้อยู่ฝั่งไหน อาจจะมีเอียงนิดหน่อย ไม่หน่อยหรอก ก็ก็เอียงนี่แหละ
อืม
แต่มันเอียงในใจ
อืม
จนสองสามวันฉันแพ้เสียงในหัวฉันไม่ไหว
จ้ะจ้ะ
เออ ทีนี้ อ่า ต่อมาฉันก็เลยบอกแบบเขาเจ้าก็แซะฉันบอยู่ฉันก็เลยว่าเออโอเคฉันบ่เครียดดอกแต่ว่าฉันอยากขออนุญาตแนะนำเพราะเขาเจ้า
อืม
ครับ
เคยอนุเขาแนะนำดิฉันเนาะ
อย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะเขาบอกเออถ้าว่างมากใช่มีคน
อย่างนี้อ่ามีคนเคยแนะนำเราก็เลยแนะนำ
ครับ
ฝั่งนั้นเขา
บ้าง
เออเออเออ
แนะนำให้เราอะถ้าว่างมากก็ก้มกัดแต่ตัวเองเราก็เลย
ว้า
อุ๊ย
เซนเซอร์
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
แต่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  แต่แต่แต่
I love I love I love TikTok I love TikTok ค่ะ
แต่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 ปรึ้งตึงตึงไปต่ออ่ะ
เออแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า
ครับ
เราเราเราจะขอแนะนำคืนนะ
อืม
ค่ะ
อืม คือ คนเราอะถ้าเลือกแบบถูกฝั่งอะ
อืม
อืม ผู้ติดตามมันก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
ตัวอย่างเหมือนเรา
อืม
อืม
อะไรประมาณนี
แล้วคุณคุณกินข้าวคุณต้องการคุณต้องการกินอิ่มไหม
้ ก็ก็กินสิอิ่มสิ
คุณอยากกินอาหารจานที่มันบูดแล้วหรือกินอาหารที่มันอร่อยมีคุณภาพ
ก็กินอาหารอร่อยมีคุณภาพมาสิ
ก็นั่นสิใช่ไหม
อืม
ในเมื่ออาหารวางอยู่โต๊ะเนี่ยคุณจะกินอาหารที่มันแบบเทิงบ่แสบเทิงมันค้างขึ้นแล้วกับอาหารเดี๋ยวเขาเห็นมากินรางวัลจะกินอาหารอะไรสนะ
อ่ะ ใครเขา
แต่คุณแต่ว่าแต่ว่าคนทำอาหารเนี่ยเขานั่งดูทั้งสองคนนะคุณจะเกรงใจ คน
อ๋อไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
เพราะว่าท้องคุณใช่ไหม
ของฉันปากฉันค่ะ
อืม
ชีวิตฉันค่ะ
อืม อืม
อืม
ก็เลยเป็นโจทย์ก็เลยเป็นโพสต์นั้น
ใช
แมนบอก
่
อืม
ก็เลยเกิดเป็นโพสต์นั้นขึ้นมา
แล้ววันนี้ก็เลยมาขึ้นโตเกียว
ใช่ ฉันก็โพสต์ฉันก็แบบ ฉันหมั่นไส้
อ่าเออ
แล้วเธอมาขึ้นโตเกียวรู้ไหมว่านักร้องเต็มไปหมดพากันมาโพสต์เฮ็ดจากไหนจะไปขึ้นโตเกียวมิวสิคคือยังยุ่งยิ่งพะนะ
เออ
เห็นโพสต์ไหมแต่ละคนออกมาโพสต์เต็มไปหมดเลย
เออ เออ ใช่เห็นเห็นเห็น
ไม่ไม่แต่แต่เห็นโพสต์นี้ว่า เอ่อชวนไปขึ้นโตเกียวหน่อยใช่ไหมเอออันนี้เป็นเหตุให้ได้มาวัน
ใช่คือเอางี้
อ่า
นี้
ใช่เพราะว่าคือพูดง่ายๆฝั่งอานิทานฝั่งนั้นเนาะเขาก็แบบเราต้องการหาแสงจากเขานั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเอ้ยบางที่นะอุ้ยพูดเล่าอีกแล้วนะมันสอนออกมาได้เรื่องไหน
จ้า จ้า พูดไทยเราเป็นดาราผมก็แบบมีเพื่อนเป็นดารานะอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันก็เลยเราก็ได้พูดไทยบ่อยๆช่วงเนี้ย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็กลับมาพูดไทยนะคะ
จ้า
ก็ตอนนั้นนะคะเอ่อเอ่ออีหยังวะ
เจ็บปกอินมาก
<laughs> ก็เจ็บอยู่ก็เจ้าพอหอดใจแล้วเห็นบอ
คือมาขึ้นโตเกียวแรงใดแบบคือเด็กคือเด็กโพดว่าอยาก
อ๋อ อ๋อไม่ไม่เออ
คือคุณ
มาคืน
ฝั่งนะเขาบอกว่า
บางที
เออ
เราอะหาแสงกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเกลียดอะไรได้แบบนั้นที่น้องเขาโพสต์แสที่น้องเขาโพสต์ไปแบบนั้นเพราะว่าถือเคล็ดหรือเปล่าอาจจะ
เออ
อืม
ชอบ
อ๋อ
อาจจะชอบฝั่งนั้นเพราะว่าหล่อ
อืม
อืม
หมายความว่าหล่อคือใครหล่อนะคือบางทีคุณคุณก้มเยอะมันเลยสติคุณไม่ค่อยดีแล้วนี่
<laughs>
คือคุณก้มดมเยอะเกินไปสติคุณเลยไม่ค่อยมีกับเนื้อกับตัวเท่าไหร่
เขาบอกว่าตอนแรกที่ฉันฉันบอกชื่อไปฉันบอกชื่ออะไรตอนที่ฉันเล่านิทานน่ะนะฉันบอกชื่อหยังชื่อเลขนั่นแหม
อย่าไปซุน
เออเออเออ
นั่นละนั่นละ
เออนั่นล่ะ
เออเออเออ
เขาบอกว่าฉันน่ะชอบเขาก็เลยพูดแบบนั้นเพื่อที่จะ
เว้ย
ทำไมหัวขวนล่ะ
คุณทำไมหัวล้อ
ทำไมคุณหัวล่ะ
ชัวร์
ทำไมคุณข
เออ
ขอโทษค่ะขอโทษไม่ได้บูลลี่ใครนะคะไม่ได้ไม่ได้บูลลี่คือคือเขาบอกว่าดิฉันน่ะชอบเขาค่ะเพราะว่า
ำอืม อืม อืม
คนโบราณบอกว่าเขียนอะไรได้แบบนั้นการที่ฉันโพสต์อะไรไปแบบนั้นว่าฉันไม่ถูกโฉลกกับผู้ชายคนนี้
อืม จ้ะ
อ่าแปลว่าฉันโพสต์เอาเคสเพื่ออะไร
เป็นคนเรียนเก่งนะนี่ได้เกรดสี่นะนี่
เพราะอะไร
หัวดี
ชัวร์เกิดมากูก็บ่เคยพอเนาะ
ทำไมอ่ะแล้วคุณคิดว่าคุณจะมีกระแสกับแบบอย่างเงี้ยคือ
เธอคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบแล้วฉันยังมาวางเขาบอกเอาเคสนี่แม่ศูนย์นี่แม่
เออ
ก็เรียกหัวตี
เออ
อืม
แล้วเราก็เลยแบบแขวแต่ว่าตอนแรกเราไม่ได้คันแค้วขนาดนั้นเราแค่จะโพสต์แล้วก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็ไปใช้ชีวิตตามสบายของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำแบบนั้นปุ๊บเราก็เลยแบบบิ๊กเอ้ย
จ้ะ จ้ะ เออ
มาเชิญขึ้นไปร้องเพลงน้ำแดงเนี่ยก็เลยได้มาเจอกันความหมายอ่ะ
เออ อืม
อืม
แล้ววันนี้แต่งหน้ามาเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
พร้อมขึ้นเวทีแล้ว
ใช่แต่งหน้ามาเต็มชุดยังไม่เต็มสติยังไม่เต็มเท่าไหร่รอก่อน
เออ
อย่าดมเยอะอย่าดมเยอะ
รอก่อนรอก่อน
อืม
อันนี้มามาจากไหนคะมาจากเมืองกาญเลยหรือว่า
มาจากบึงกาฬจ้า
เลยเหรอ
เลยสิคะ
เอาเลยมาจาก
เดี๋ยวก็เจอกันอีกวันที่สิบเจ็ด
เชื่อป่าวว่าลูกฉันเขาโรงพยาบาล
เป็นไร
เป็น อาร์ เอส วี แต่ว่านางดีขึ้นแล้วใช่
ตอนนี้อ่ะ อ๋อคุณก้มกัดในโรงพยาบาลใช่ไหมในคลิปมันเป็นภาพในโรงพยาบาล
ถูก ใช่ฉันก็เลี้ยงลูกฉันอยู่ดีๆ
อ๋ออยู่ในโรงพยาบาลลูกคุณเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าอยู่นั่งเป็นเตียงก็ยังเตียงโรงพยาบาลฉันสังเกตอยู่
อืม อืมใช่ แมนแมนฉันนอนเฝ้า
เออ
เออนั่งเป็นพยาบาลบอกเฮียใจ
ลูก บอบ้าบอฉันจะเป็นพยาบาลได้เบื้องสภาพ
เอาต้องเป็นยังไงล่ะครับ
เป็นผู้ให้พยาบาล
<laughs> เป็น
เป็นผู้ให้พยาบาลดูแล
เป็นเมียหมออะไรเสียเออคืออยู่
เออ เดี๋ยววันนี้ไปขึ้นเวทีด้วยกันฝากคืนนี้ด้วยกลุ่มปิดเรามีนะครับผมกลุ่มปิด
ค่ะ ฝากด้วยนะคะเข้าไปหรือยัง
เอาอะไรจะเอาอะไร
ขอแบบ
บ้านเขียวโอเอ
อ๋อ
ใครเข้าไปแล้วบอกด้วยนะคะ
เออ
มาวันนี้เรามีสินค้าดีๆมาขายวันนี้เข้าช่วง
อ่ะ ช่วงขายของค่ะ
วันนี้มีดารา